กล่องผ้านะคะยี่สิบ โซนสองนะคะ ด้านข้างๆนะคะ ก็จะมีพวกเครื่องประดับ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันกับช่อง
เครื่องเยอะมากเลย
Geek Boy Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ที่รักของมือสองนะคะ เราอยู่กันที่ตลาด
เดินสุดซอยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่โครงการใหม่นะคะทุกคน
ปัฐวิกรณ์นะคะทุกคน แล้วก็มีโครงการใหม่นะคะตั้งอยู่ที่
ตัวละห้าสิบบาท
นวมินทร์เจ็ดสิบสองนะคะ มาถึงก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งเสื้อผ้านะคะก็จะเริ่มต้นที่ สิบ บาทนะคะทุกคน แล้วก็มีแบบชั่งกิโลนะคะ ราคาถูกสุดนะคะ จะอยู่ที่ สิบ บาทเลยนะคะตอนนี้
เป็น
มันก็จะมีพวก
ร้านนี้นะคะก็จะตัวละสี่สิบสามตัวร้อยดีเลยทุกคน
แม่ค้าพ่อค้านะคะก็จะมาเลือกกันนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะทุกคน สำหรับ
นี่นะคะ
เปิดวันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะทุกคน
สวยๆทั้งนั้นเลย
เพื่อนำไปขายต่อนะคะ ตัวละสิบ บาทนะคะ นำไปทำ สามารถทำกำไรต่อได้อยู่ที่
ทำงานแล้ว
ตัวละ ห้าสิบ ถึง แปดสิบ เลยนะนะคะทุกคน แล้วแต่ใครที่จะนำไป สร้างอาชีพกันได้นะคะ
สี่ใบร้อยเลย หนึ่งใบสามสิบ
วันนี้นะคะ มีแทบจะทุกอย่างเลยนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นหมวกนะคะ ทุกรูปแบบเลยนะทุกคน จะอยู่ใบละที่ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เลยนะ ส่วนมากนะคะก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมเดินรับชม ไป เรื่อยๆนะคะ สามารถคอมเมนต์มาทักทาย ถามกันได้นะคะทุกคน ในโซนของร้านตรงนี้นะคะ
ทุกคนโซนอันนี้นะคะจะเป็นตัวละสิบบาทนะคะ
จะเป็น
เดี๋ยวจะเลือกดูกันว่า
เสื้อผ้าของ แบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีทุกรูปแบบเลยนะคะทุกคน
เสื้อจะ สวยไหมนะ
แบบนี้จะเลือกสบายกว่าที่แบบกองนะคะ
ของเป็นแบบนี้เลยนะคะนำ
ตัวละสิบบาท
ถ้าเลือกได้ดีก็
ทุกตัวทั้งราวเลยนะคะซึ่งเป็นโกดังแบบ
สามารถนำไปทำ กำไรต่อได้นะคะทุกคน
ใหญ่มากนะคะ แล้วแต่ทุกคนเลือกเลยนะคะ
นะคะบางคนก็จะ หวานมากนะคะเลือกเสื้อผ้าทุกคน
อีกโซนนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบแบบนี้เลยนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็จะมาเลือกกันนะคะ
โซนสิบ
ตั้งแต่เช้าเลยนะคะทุกคน
ประมาณเด้อ
เพื่อนำไป สร้างอาชีพกันได้นะคะทุกคน
กระเป๋าผ้านะคะยี่สิบ กว่าบาท อืมเซลล์ห้าสิบบาทเลยทุกคน มาถึงเป็นเสื้อผ้าจากญี่ปุ่นมือสองนะคะโซนเสื้อผ้าญี่ปุ่นเลยทุกคน นี่ ก็จะเป็นตัวละร้อยเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ สี่ตัวร้อย ตัวละห้าสิบ ตัวละห้าสิบนะคะ เป็นแนวโซนญี่ปุ่นนะคะทุกคน ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็สามารถเข้ามา เลือกรับชมกันได้นะคะ เสื้อของคุณแม่เลยนะคะเนี่ย ตัวละเจ็ดสิบเก้านะคะทุกคน เจ็ดสิบเก้าบาท โซนนี้จะเป็นสี่ตัวร้อยหมดเลยนะแบบ นี้เลย โซนของเสื้อยีนนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบบาทนะคะทุกคนแต่ว่าขายตามป้ายนะ อืม สวยจังเลยนะคะ
โซนตรงนี้จะเป็นโซนเข้ามา ข้างในนะคะ โกดังสองนะคะทุกคน โครงการใหม่นะคะ ก็จะพากันเลือกเสื้อผ้าแบบใส่ตะกร้ากันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรา ลองเดิน พาคุณผู้ชมรับชมให้ทั่วๆนะคะ ว่าจะมีราคาประมาณไหนเสื้อผ้าประมาณแนวไหนนะคะ แล้วก็สามารถนำไปสร้างอาชีพสร้างกำไรกันได้นะคะ
เราจะรื้อที่ไหน เราจะไปรื้อกองไหน ตามคุณไก่ไป อืม อืม ชุดเดท เตรียมตัวไปเที่ยวทะเล เจอแล้วทุกคน เจอที่รื้อแล้วทุกคน ฮะ มันจะรื้อกองไหนไป รื้อกางเกง ตัวเท่าไหร่ ยี่ห้าหรอ ขอ เออเดี๋ยวฉันจะเดินกลับมาดู อืม อืมโซนนี้เสื้อทำงานนี่เลยนะคะ ตัวละยี่สิบเลย นำไปขายต่อได้เลยค่ะ ตัวละห้าสิบถึงแปดสิบถึงร้อยนะทุกคน
ก็ขอขอบคุณ ทุกการติดตามจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ